ก็บ่ได้เว้านำแม่บ่
บ่ได้เว้านำไผมีแต่ กาก็อยู่แบบนี้แหละ
อ๋อ
แบบคนไปคนมาคนไปคนมานั่งอยู่
อืม
เพื่อนบอนเพิ่นอันนั้น
โดย
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังเลยไผสิถามก็บ่ได้ปาก คันมันขึ้นแห้งแล้วบ่ปากบ่ติงได้
โอ
บ่ปากนำไผได้ถามก็แบบบ่ฮู้สติเลยนะ
้
คันมื้อใดเพิ่นสิเป็นแหละเฮาเอิ้นหำ
อืม
กินข้าวฮะ ฮะได้แต่ฮะ
อ๋อ
คันฮะแหละ อย่าชนน้ำเพิ่นน่ะนะย่านเพิ่นให้เฮาหั่นนี้ผู้เป็นแม่
อ๋อคำว่าอาการเราสังเกตได้นะอาการเรานี่เนาะ
แม่น
แบบว่าเราอยู่ร่วมกันโดนเนี่ยแบบว่าสังเกตเบิ่งอาการเราแบบว่า
สังเกต
เราสิเป็นลักษณะแบบไรก็คือว่าผิดปกติแต่เราบ่ใกล้
บ่ใกล้
แต่กะว่าเราดีๆขึ้นมาได้ บ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
เข้ามาใกล้มาหยังก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
อืม
คันว่าเฮาถามฮะ ฮะแล้วแบบบ่ฮู้ความแหละ ย่านั่นเฮ็ดกินแล้วป้าไว้
โอ้
เอาคันว่าต่างนี่แหละ มื้อละเทื่อคะแนนกินข้าวค่ะ
อืม ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะเบิดหม่องบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว ครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยเช่นนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยพี่น้อง V2 อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะพบพ้อกับบ่าวเวียงมานี่บ่าวเวียงเข้ามา ทางเมียของลุงแก้วเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวของลูกเพิ่นอะไรพี่น้องมาให้กำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกับพ่อเพิ่นอยู่หลายทางงานเพื่อนน้องดาวเมื่อวานนี่แต่ว่าเวียงบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นเพราะว่ามันหลายคนแล้วก็ มื้อนี้ก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจอยู่ทางเฮือนเพิ่นถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะก็พยายามอัปเดตคือว่าถามไทยฮักแพง เป็นพี่เป็นน้องกันขึ้นมาทางนี้ก็หลายเนาะพี่น้องเนาะอย่างไรเฮาก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางเพื่อนน้องจ้อยเพื่อนน้องชายหลาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอย่างไรก็อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะแม่ๆเบิดทุกผู้ทุกคนไม่ว่าสิอยู่ทาง ใต้ทางไกลเนาะพี่น้องเนาะทางต่างประเทศผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมในช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อย V2 เนาะพี่น้อง ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเลยเพราะว่าเบาดีแล้ว นั่งถามอยู่เนาะพี่น้องเข้าไปนำกันนี่แหละย่านมาเพิ่นเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกัน สบายดีเด้อแม่เด้อเทื่อนึง
โอ้ยสบายดี
กำลังเฮ็ดกินให้น้องๆเนาะ
แม่น
ได้หยังกินมื้อนี้
ขอชิ้นหมู
อืม กล้วยสิ้นหมู
ลำบากแล้วแบบนี้ บ่ได้ไปส่งข้าวเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็
บ่ได้ไป เพิ่นว่าพักรัฐเลี้ยงอยู่หากแต่ว่ามื้อใดว่างแล้ว
อ๋อ
พ่อสิลงไปกับแม่สิลงไปส่ง
แต่ว่ายังบ่ได้ลงไป
ยังแต่ไปฝากแต่มื้อนั้นแหละยังบ่ทันได้ไป
อืม
กรอบเอกสารยังบ่แล้ว
เออตอนนี้ยังเรียนประกอบเอกสารอยู่
แม่น
อ๋อเฮาเข้าไปฝากใหม่ๆนี่เฮาบ่ได้ประกอบบ่มีแต่ว่าเอาไปเลยบ่
เอาไปเลยเอาไปแล้วมาประกอบทีหลัง
อ๋อ
มันด่วนเด้ ก็แม่เนาะ
แม่น
มันด่วน ผู้แม่นี่แหล้วเป็นผู้ ลำบากใจกันเนาะ
แม่นแหละ
เพราะว่าผู้พ่อยังว่าเรายังเข้มแข็งแน่ว่า ผู้แม่ แปลว่าก็ ยังดีกว่าเขาปล่อยไว้ได้เนาะบ่เวียง
แม่
มันมีโอกาสที่ดีเด้
เรื่องแม่นี่ก็เราตอนนั้นไปผ่าตัดบ่คือว่านะ
แม่น
ผ่าตัดยังแม่
ผ่าตัดเป็นหนิ่วมะคลัง
เป็นนิ้วหลังเราบ่แข็งแรง
โอ
บ่แข็งแรงแม่หากว่าเฮ็
้
เดี๋ยว
ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดกินแบบนี้ล่ะได้อยู่
แสดงว่า
คันแนวหนักแนวนาเลย เฮ็ดบ่ได้ ของเว้าขออนุญาตนำคนปาดมันละได้นี่
บีเขาออกแล้วบ่
อ๋อ
บ่
โอ้
ออกแต่นิ้ว
โดบีเขาออกแล้ว
อ๋อ เป็นนิ้วไขลัง
คันเมื่อใดน้องๆบ่อยู่กันลูกชายอันต่างและแม่กันนี่ไปอยู่เฮือนเพิ่นไปหา ได้อยู่
อ๋อ
ย่าน
คำว่ามื้อใดอันน้องมันยังบ่อยู่เฮือนน่ะเนาะ
แม่น
ยันว่าเป็นไปทุกทีปเนาะแม่เนาะ
แม่นเฮาก็บ่แข็งแรง
เออลุงแก้วเราก็เคยเล่าอันประวัติให้ฟังอยู่ตอนนั้นเราลงไปเฮ็ดเฮือนเป็นจอนั่นคือเราเที่ยวขึ้นมาพี่ FC เพิ่นถาม
แล่นบ่ได้ ลัดเที่ยว
FC เพิ่นถามว่าเอาเป็นหยังลุงแก้วคือเที่ยวมานอนพุ่นหั้นนะ อ่า
นอนนำแม่นี่แล้วคิดใช้ลูกนี่แหละญาติลูก
มานอนแบบ ก็ว่าเป็นห่วงทางนี้แน่เนาะแม่เนาะ
แม่น ญาติลูกเฮ็ดในนั้นในนี่แหละ
อืม
แม่เป็นแฮงบ่แข็งแรงช้ำ
โดย
เราบ่สร้างได้คนเขาเนาะ แต่ว่าละเทื่อเราขึ้นมาแล้วมันแบบว่าเราเป็นคนใหม่ค่ะ
แม่น คันลาวบ่ขึ้นลาวบ่เป็นหยังลาวก็เว้าดีๆเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดเป็นบ่
เป็น
โอ
คันมันบ่เป็นหยังเฮ็ดกินก็ได้
้ อืม
เฮ็ด
โดย
อยู่เฮ็ดกินแหละ คันบ่เห็นพ่อก็เอ้าพ่อเฮาคือมาคือบ่มากินข้าวบ่แม่พ่อไปทางใดถามแล้วแหละ
อืม
คันว่า
เราก็จักถามอยู่เด้น่ะเนาะ
ฮู้จักอยู่คันมันบ่ขึ้น
แล้วเว้าง่ายๆว่าลางเทื่อแบบสติสตังแบบมาปกติลางเทื่อแล้วก็นะบางคนนี่ บ่ได้นั่นฮ้อนบ่ได้อัน สนน้ำผายซัก
อืม
อันนี้หัน ชนได้อันนี้ถามอยู่แต่ละมื้อนะ
อืม
คันบ่เห็นก็เอ้า คันได้ยินข่าวว่าน้องสิขึ้นมา ก็บ่เห็นเคยพ่อขึ้นมาบ่แม่ ก็คือเขาว่าแล้วแหละยัง
อ๋อเราจะถาม้
โอ
บ่จักถามอยู่บัดมัน เป็นคนดีนะ
อืม
มี
หากบ่ได้เคยหากบ่ได้เคยเอาไปเฮ็ดเวียกนำทางลุงแก้วเทื่อบ่
บ่
โอ
เพราะว่า
้
เพิ่นหันประจำงัวควายอยู่นะ
อ๋อส่วนเรานี่สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
แม่นคันยามไถไร่ไถนาก็มีแต่เพิ่นนั่นแหละ
อืม
เฮ็ดจนค่ำจนมืดเฮ็ดเวียกนะแบบว่าคนบ่เต็มร้อยนะ
โดยหากรถถอกรถไถนี่ขับไล่อยู่บ่
เอา เรียบร้อย
อ๋อ
รถไถไถไร่ไถนา มีไปเปลี่ยน
อืม
เฮ็ด คนเฮ็ดนั่นเฮ็ดอะไรได้เฮ็ดเวียก
โดย
คันว่าเฮ็ด ข้าวน้ำจำปานี่ก็เก็บกู้เข้ามาหมดแล้วก็
อืม
หารถมาปั่นแล้วพอเอ้ยแล้วแหละเอาเมื่อได้จนคนตก จนคนลักทางอยู่นอนยันบ่ฮู้เมื่อ มันเว้า
รู้จักเว้าอยู่แล้วก็เนาะ
บ่จักใด
เจ้า
บ่จัก
เราเคยเว้าผู้เดียวแล้วบ่เราถึงขั้นเว้าผู้เดียวแล้วบ่
บ่ได้เคยถึงขั้นว่าเว้าผู้เดียว
แบบว่าถึงขั้นจมพลังแบบเว้าผู้เดียวนะยังบ่
ยัง
ที่ดีอยู่ดอกแต่นะ
สิดีอยู่เฮาอะ
เนาะ
บางคนนี่รุ่นว่า
เว้าผู้เดียวเด้
ป้าตนป้าโตย่างนำกลางบ้านเฮาเคยเห็นมานี่ก็ยังดีก็มีเนาะตุ
โอ้ยอันนั้นน่ะสุดยอด ถือว่ายังมีโอกาสอยู่นะแต่ทำนี่นะ
คันได้กินยาแลคันมันลงแล้วก็บ่จักพ่อจักแม่ เอาแต่ว่า
อืม
คันมันมีเวียกมันก็ทำมีเวียกมันก็นั่งก็บ่มีเวียกมันก็นอนเล่นโทรศัพท์
อืมโทรศัพท์มันยังก็รู้จักเล่นอยู่เนาะ
เล่น
บางคนเข้ามาคนแบบมันบ่นั่นนะโทรศัพท์มันฮ้อนประจักเนาะโอ้
บ่จับดอก
จับโทรศัพท์นะเล่น คัน อันนั้นหมดแล้วก็เน็ตหมดแล้วก็แม่มีบ่เงินให้เฮานะก็ซื้อบัตรนี่
อ๋อ
มาขอได้
อืม
คันขอนำเฮาเฮาว่าบ่ได้คันพอโปรมา
ๆหากเติมเป็นอยู่
เป็นเติมเองก็ได้อยู่
เออ
คันบัตรเวลา ขาดยานะนะ มือหนึ่งสองมือก็ขึ้นโลดหั่นนะ
อ๋อคำขาดยาระงับนี่เนาะ
แม่น
ว่าง่ายว่ายาระงับ
ยาซักหรือยากินนะแม่
อยากกิน เฮิงๆแล้วเฮาเอาไปซักน้ำนังเถื่อ
โอ้โดย
ก็สิไปซักมันเป็นแบบนี้ได้ลูกเฮามันบ่แม่นว่ามันสิเป็นเลย มันว่ามันขออนุญาตนั่งเจ็บปวดตามเส้นตามเอ็นคือเพิ่น้เสียบคือเพิ่นแทงมันว่ะ
โอ
มันเป็นบ่คือหมู่เป็นหาว่า
อืม โดย
เจ็บตามเส้นตามเอ็นอันนี้คัดคอมันเอา
อ๋อ
ปิ้งอยู่ไหมนี่
หากอันทั้งแม่ได้เล่าอาการให้ทั้ง อยู่ศูนย์แพทย์อยู่ศูนย์เพิ่นฟังอยู่บ่ปวดตนโตน
แม่หันมันแค้นแม่เล่าบ่ได้มื้อนั้น
อ๋อแบบว่ามันจุกมันยังไงเนาะ
แม่น บ่ได้เล่าหยังเท่าแต่เพิ่นถาม ชื่อบ้านชื่อเมืองแล้วบอกเท่านั้นแม่
อืม หากเพิ่นหากสิอัน ถามเราเองอยู่เหรอบัดเราอันอาการเราปกติเนาะ
อันนี้หันเพิ่นว่าย่างหวนอยู่มันนั่งบ่ได้
ตอนนี้บ่
แม่นเมื่อวานนี่ได้ยินน้องหลาเล่า
เราอาจสิตื่นเนาะ
อ๋อ
อัน น้องหลาว่า ตุสิทธิ์เรา
อืม
แบบคันมันขึ้นแล้วคัน มันบ่อยากให้บ่อยากหยังก็คันมันปวดแห้งแล้วมันย่างฮ้อนได้
อืม
แบบว่ามันนั่งบ่ได้
อืมอืม
เฮาปวดแห้งเลยแม่เอ้ยทรมานอะไรมันว่า
เลย
ว่าสิตายก็บ่ตายมันว่าว่าสิเช้าก็บ่เช้ามันเว้าทรมานอะไรเฮานี่เกิดมาเป็นคนก็ได้ มันเว้าไปจักขึ้นตนมันนอนบ่ได้มันว่า
อืม
มันปวดมันว่าคือเพิ่นเฉียด
ในเราได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่แม่
โอ้ยเข่าแต่น้อยๆเข่าฮอดห้องป.4บ่
เลย
หรือห้องป.5ปานนี้แหละแม่ก็ลืม
อืม
เป็นคนบ่อันนั้นแม่ก็ได้
อืมอืม
เข่าแล้วก็ ข้าวเดียวมันก็ออก มันบ่จัก บัดนี้หันเดี๋ยวนี้หันตะขามันเป็นเลยเลยเลยแบบนี้เป็นแบบนี้เงินนี่ เอาให้นี่ นั่นเถื่อก็บ่จักได้ ใบย่างใบชิปหาว่า คัน
อืม
เห็นใบแดงๆแล้วเฮาจำได้ตัวนี้มันว่าใบ50มันบอก
อ๋อคำสีบ่คือหมู่เนาะ
แม่น
คำใบพวกใบอันใบ10,000ใบอันใบพันใบแสนนี่บ่อยากฮู้ว่ามันอยากสีคือกันเนาะ
บ่ฮู้
ใบ2,000มาหยังนี่
แล้วก็ให้แม่เบิ่งคัน ได้อันนั้นได้เงินได้หยังคันเขาเอาให้ก็เอามาให้แม่เบิ่ง
อืม
เพิ่นให้อันนี้เท่าใดบ่แม่ มันถามแล้วดอกคันว่าเท่านั้นเท่านี้ กับมันเว้าเขาเว้าว่าเงินบาทแล้วบ่แม่ใบพันเฮาอยากเบิ่งเด้มันว่า แล้วแม่นั่นเถื่อน้องได้แล้วน้องเอามาให้แม่น่ะ แม่ให้เบิ่ง
อ๋อเราอยากเบิ่งเงินบาท
อันนี้ แม่น
ครับ
เราเว้าคือเด็กน้อยเนาะว่าอะไรเนาะ
เฮาบ่เคยเห็นมัน คือเด็กน้อย
โอ
คน้ปัญญาอ่อนได้ลูกเฮา
โอ
แต่มันอันนั้น้แล้ว มันเป็นแบบนั้น
อืมอืมอืม บอกง่ายๆว่าอยากฮู้อยากเห็นนะเงินแบบว่าหมู่ว่าใบพันบาทใบพันบาททางบ่จักเนาะ
บ่จักบ่เคยเห็น มันบ่จัก
และแบบว่าการใช้เงินใช้หยังของเรานี่แบบ เฮาให้แบบเราใช้แบบฟุ่มเฟือยเบิดแต่คอเบิดแต่คออยู่บ่
บ่ คันคอมันเติมนิด
โอ้
เติมนิดนะบ่ได้คอหลายดอกขอเงินน่ะ
อืม
เธอชิป
อืม
เออ
โอ
บ่มีบ่เทื่อเราแบบว่าเราให้เอาเงินเนาะ
้
บ่เคยมีประวัติว่าให้เอาเงินเอาคำ
แบบเที่ยงเอาเงินเอาคำน้ำพรแม่นี่บ่มีเนาะ
บ่มี
เออ
เฮากับนิสัยมันคันมันอยากได้หยังแหละซื้อให้มันคันบ่ได้แล้วมันบ่ ของชื่อให้แต่ผู้อื่นเฮาก็บ่ให้มันว่าเฮาก็ทุกข์คือกันเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันว่า
โอ
คน้ เราเป็นคนน้อยใจเวลาคิดว่าพ่อแม่บ่แพงเท่ากัน
แม่นคันเฮาบ่ให้
อื ม
คันมันอยากได้แล้วพอไปซื้อให้มันไปซื้อให้มันเอาเงินไปซื้อ คันไปกันน้อยเทื่อมันไปคนเดียวฮะมันเป็นแบบนี้
โดยโดยโดย เว้าง่ายๆว่าเราเป็นคนที่ว่ามีปมร้อย มีปมด้อยและอาจจะคิดมุมมองของเรานะอาจจะคิดแบบว่าหมู่บ่แพงเพิ่นไหนสิแพงแต่ผู้อื่นเนาะ
แม่น
ยันแม่น
ในความคิดนะ ในความคิดของเรานะว่าเวลาอันพ่อแม่เว้าหยังกันเนี่ย ทั้งเทื่อกับแบบว่าย่านพ่อแม่มองข้ามเรา นะ
ยันแม่น
ตามที่ว่านี่ เว้าง่ายๆอย่างคือลุงแก้วเราเว้าเนี่ยแบบว่าเราไปเด่นกลางว่านห้านหญ้าแบบอาจจะมีคนเว้าว่า เราบ่แม่นลูกแหละเราบ่แม่นลูกลุงแก้วแหละ คนอื่นน่ะสิเว้าแหละเราเก็บมาคิดบัดนี้
คนปัดคนเป็นในนี่เนาะ
แม่นๆคนที่ว่าแบบสติเราบ่นั่นนะเราเก็บมาคิดแต่เราคิดเลยสะสมสะสมมันพวกนี้มันจะเก็บความคิดแบบสะสมไว้
แม่น แม่ แม่น
เด้ มันสิคิดให้เราคิดไป
น้อยใจบัดนี้เนาะ
น้อยใจบัดนี้เราเลยเก็บมาคิดว่าเวลาพ่อแม่เฮ็ดหันเฮ็ดนี่แต่เรามุมมองของเราน่ะพ่อแม่นี่ฮักแพงอยู่แพงลูกนี่บ่มีไผดอกแม่
บ่เท่ากัน ว่าซั่นซะ
เราหลดเก็บมาคิดว่าเรานั่น เป็นปมด้อยของเราว่าพ่อแม่นั่นเทื่อกับบ่แพงกูแบบนี้นะลางเทื่อบางทีว่าพ่อแม่เฮ็ดหันเฮ็ดนี่เพิ่นว่าอยากปรึกษาผู้ที่ว่านั่นเนาะ ผู้ที่ว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดเราว่าคนบ่ค่อยแฮงบ่นั่นว่าลางเทื่อว่าบ่ได้ถามเนาะ
แม่ รับ แม่น บ่ได้ถามแล้วพ่อแม่ของแน่เล่าอยู่เนาะบ่ได้โอนเล่า
โดย อ๋อ
เราเป็นแบบบ่แข็งแรงบ่หยังเฮ็ดหยังบ่ได้แหละบ่ได้ชวนน้ำเล่าคันว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วกินข้าวกินข้าวชูกินข้าวไปเวียก
อืม
และแม่ละบอกคันเจ้าอยากเจ้าหากินเด้อลูกเด้อ
อ๋อ
บอกเพิ่นน่ะเออบ่โอนดอกแม่เอ้ยเฮาอยากเฮาหากิน
โดย
เพิ่นเว้าเฮาอยู่ในเฮือน บัดมันคิดน่ะนะบัด
อืม โดย
แบบมันบ่อยากหายหั่นมันเว้าว่า ไผพาไปเวียกแล้วกินก่อนโลด
อื
มันก็เว้าดีอยู่
ม
บัดเวลามันขึ้นแล้วมันบ่จักหยังเบิ่งค่ะ
แบบจักเทื่อได้ที่ว่าเราให้แบบรุนแรงนี่แหม
หายหุ่นแฮงมีเท่าเดียวอันนี้แหละไกลหันก็
อ๋อ
จมอุ้มๆๆแล้วเฮาลีก ไปบ่อนอื่น
อ๋อแต่ก่อนมายังน่ะมีแต่จมมาชื่อหากแต่ว่าพากันปบหนีไว้แต่ยา
ลีกไปแล้วก็กะเฮิงเติบแล้วก็กลับมาแล้วก็แล้วก็บ่ได้เว้าหยังบัดนี้
อืม อืม
แล้วก็เว้าดีบัดนี้
โอ้
คันได้กินยาต่อเนื่องแล้วก็เว้าก็เล็กน้อย เป็นแบบนั้น
อืม
ของแม่นี่อุกย่านเพิ่นปัวบ่ดี
อันนี้เฮาสิขออนุญาตถามอีกเทื่อหนึ่งแบบว่าทางแม่มีลูกจักคน
ห้า
ห้าคน
แม่
อ๋อลูกกับผัวก่อนนี่สองคน
แม่
อ๋อเป็นผู้ชายเบิดบ่
ผู้ชายหมด
ผู้อันไปเฮ็ดงานนำมื้อนี้ฮะเนาะอ้ายกกหมู่บ่ผู้นั้น
แม่น อายกกแหละนั่น
อืม
บักตัวนี้บักตกไปผากนี่เป็นน้องเพิ่นทิดเพิ่นแล้ว
อ๋อบัดต่อมานี่ ผู้กับลูกลุงแก้วนี่ไผเป็นลูกกก
น้องหลาเด้
น้องหลาเป็นลูกกกบ่
แม่น ลูกกกและน้องหลานะ
อ๋อ ต่อมากับน้องผู้หญิงนี้เนาะ
บ่
น้องไผอีกอะ
ถ้วยทองอันเด้
เด้ออันผู้หญิงนี่ยังเป็นน้องของถ้วยทองอีกบ่
เป็นน้องลูกหลาแล้วแหละ
ผู้หญิงนี่บ่
จริงลูกหลา
อ๋อ
ลูกหลานแล้ว
อืม แสดงว่าอายุเรายังน้อยอยู่จักผู้นี้เนาะจักปีพุ่น
อายุยังน้อยอันนี้
น้องวีนี่
10เท่าใด16 17ปีนี่บ่
อ๋อโดยโดย เออเออเออ บางเทื่อบางที FC บางคนเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นยังบ่ฮู้ได้เพิ่นว่าเพิ่นคิดว่าลุงแก้วนี่ไปเก็บมาลูกคนมาเลี้ยง
<laughs> บ่แม่น
<laughs> เพิ่นคิดว่าลุงแก้วนี่ไปเก็บมาลูกคนมาเลี้ยงนะคือบ่เอาไปส่งคืนพ่อแม่เขาเพิ่นว่า
ลูกของแม่นี่แหละ โอ้
จักสิไปส่งคืนนี่แหละเนาะพี่น้อง
ย ส่งได้
อ่า
ลูกแม่นี่แหละ
บางคนน่ะ แต่เพิ่นก็ทักมาหาบ่เวียงหลายคนให้ลุงแก้วเอาไปส่งคืนพ่อแม่เขาโลดจังซั่นจังซี่หั้นนะ
ส่งไปน่ะเนาะ
บางเทื่อเพิ่นยังบ่ฮู้เด้เพิ่นมาใหม่ถ้าผู้ติดตามลุงแก้วตั้งแต่แรกนะเพิ่นสิฮู้เนาะในคลิปนั้นยังน้องชายหล่า
แม่ แม่
อย่างนี้สิฮู้แหละพี่น้องเอ้ย เออ
แต่ว่าลูกคนพ่อเขาหักแพงกันอะไรได้
แม่นแม่น
เขาเบิ่งกันได้ลูกเฮาบ่แม่นย่องว่า
โดย
คันว่าอ้ายเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเขาก็บ่ได้หยังก็อย่าเงินนะ
อ๋อ
ส่งมาให้แม่โลดเอาอ้ายไปโรงหมอโลด
โดย
เด็กน้อยตัวนี้เขาแพงกันเบิ่งกันอยู่
อืม โดย
ลูกคนละพ่อแต่ว่าเขาเบิ่งกัน
อ๋อ
คันชื่อหยังพอแต่เพิ่นผู้เป็นอันนี้แล้วบ่มีรถแล้วเอารถเก่าให้ขี่หั้นเด้ ไปนานะขี่รถเก่าๆ
อ๋อ อ๋อ
แล้วแม่ละเว้า คันว่า เฮ็ดเฮือนน้องหลานแล้วแหละ พ่อสิออกให้ลูกเอ้ยปีหน้ารถนะคันเจ้าอยากได้ใหม่
อืม
พ่อสิเอาให้เฮาอยู่บ่เอาแม่เว้าหันเพิ่นอยากได้รถอยากได้โทรศัพท์ใหม่
อืมอืมอืม โดย
แล้วสิซื้อให้
โดย
คะแนนเจ้าเช้าอันนี้ปัวเจ้าอยู่จะเอาใช้ชื่อแม่
โดย อ๋อ
เอาสิเช่าอยู่บ่น้องแน่มันว่ามันจะเป็นแล้วเป็นแห้งอะไรเฮามันว่า
อืมอืมอืมแล้วก็บอกง่ายๆยังหู้อยู่นะเนาะ
โหอยู่บัดโห
หู้จักสติสตังค์เจ้าของอยู่
เฮานี่เป็น
วันนี้ มื้อที่ว่าเกิดเรื่องนั้นตอนที่ว่าเพิ่นสิมาเอาไปนี่ บัดเพิ่นมาจับมายังเนี่ยเราได้เว้าได้ยังนำแม่อยู่บ่
คันน้ำพ่อน้ำแม่เนี่ยบ่ได้เว้ามีแต่เว้าน้ำจุจับมันแหละจุอ้ายน้องมันแหละกับอ้ายนั่นแหละ
อืมอืม
มาเจ้านี่เป็นบ้าแล้วมันว่า เฮาอยู่บ่อยู่ก็มาจับเฮามันว่า
อืม
มันเว้าเท่านั้นแล้วแล้วก็แล้วเลยไปถามก็บ่ได้ปาก ไปพุ่นก็ลุ่นๆลิ่นๆ
บัดไปฮอดพุ่นก็บ่ได้เว้านำแม่บ่
บ่ได้เว้าน้ำไผ่มีแต่ ตาก็อยู่แบบนี้แหละ
อ๋อ
แบบคนไปคนมาคนไปคนมานั่งเนี่ย
อืม
เพื่อนบอนคนนั่นก็ได้
โดย
คนบ่ได้เว้าหยังเลยไปถามก็บ่ได้ปาก
อืม
คันมันขึ้นแห้งแล้วบ่ปากบ่ติงได้
อ๋อ
บ่ปากน้ำไผ่ได้ถามก็แบบบ่ฮู้สติเลยนะ คันมื้อใดเพิ่นสิเป็นแหละเฮาเอิ้นหำ
อืม
กินข้าวฮะ ฮะได้แต่ฮะ
อ๋อ
คันฮะแหละ อย่าชนน้ำเพิ่นน่ะนะย่านเพิ่นให้เฮาหั่นนี้ผู้เป็นแม่
อ๋อคำว่าอาการเราสังเกตได้นะอาการเรานี่เนาะ
แม่น
แบบว่าเราอยู่ร่วมกันโดนเนี่ยแบบว่าสังเกตเบิ่งอาการเราแบบว่า
สังเกต
เราสิเป็นลักษณะแบบไรก็คือว่าผิดปกติแต่เราบ่ใกล้
บ่ใกล้
แต่กะว่าเราดีๆขึ้นมาได้ บ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
เข้ามาใกล้มาหยังก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง คันว่าเฮาถามฮะ
อืม
ฮะแล้วแบบบ่ฮู้ความแหละ ยานั่นเฮ็ดกินแล้วปะไว้
โอ้
เอาคันว่าต่างนี่แหละ มื้อละเทื่อคะแนนกินข้าวค่ะ
อืม
จักเป็นมาได้แบบนั้น
เรานอนอยู่ไร่อยู่นาผู้เดียวอยู่บ่
แม่นนอน
โอ้ เฮาย้านแบบว่ามีชั่วชุมอัน ย้านแบบว่าไปนอนอยู่ไร่อยู่นาผู้เดียวแต่มีคนมาหามาหยังน่ะบางคนย้านหมู่เอา แนวมันบ่ดีอะมาสู่เรานั่นน่ะพ่อแม่อาจสิบ่ฮู้
จักพ่อแม่ก็บ่ฮู้แล้วพ่อแม่นอนนะนอนเฮือน
โดย เพราะว่าพวกแบบนี้นี่เขาสิเก็บอาการเขาไว้น่ะคือว่ารักษาหมู่เขาไว้เขาสิบ่ยอมบอกว่าไผมาหาเขา
แม่นย่านแม่น
ตามที่ว่าเคยเห็น
ถามนั่นน่ะก็ฮะมันว่าเฮาบ่ได้กิน
อืม โดย
ถามก็เฮาบ่ได้กินแม่เอ้ยเฮาก็ย่านเป็นบ้าคือกันมันว่า
อืม โดย
มันบอกคันเฮากินเฮาก็เป็นบ้าโลดมันว่าเอาปีนั้นมันเป็นเด้ปีมากินยาลายปีนั้นเป็นเทื่อนึง
อืม อ๋อ
เป็นหักบ่แห้งซำนี้แต่ว่าแม่ชักยาสั่งแล้วเช้า
แต่กี้นะ
แม่
อ๋อ
คือรถไทยนี่ก็รถไปตึ๊ดๆเนี่ยมันกระโดดลงรถเลยตะกี้นะ
โอ
แล้วซักยาแล้วเช้าบัดนี้เช้าแล้วก็
้
เฮาเลิกแล้วแม่เอ้ยยานี่เฮายานี่เฮ็ดให้เฮาเป็นบ้ามันว่า
โดยโดย
ก็เลยได้
อืม
ปะยาได้4-5 เดือนก็เลยเป็นหล่อยเป็นหยัง
อืม
หล่อยแล้วก็ เริ่มมาเจ็บเส้นเจ็บเอ็นกินยาตลอดบัดนี้ มันเป็นแบบนั้น
อืม โดยโดย เออเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่า คุณแหละอัน ให้ว่าแดนเอกสารหยังแล้วแต่บัดนี้ลงไปเยี่ยมไปหยังแต่เพิ่นสิ เว้าในไรคำเว้าคำจาเพิ่นเนาะ
แม่
มีแต่ว่าอยู่เว้าง่ายๆว่ามอบให้เจ้าหน้าที่เพิ่นแหละอยู่กับศูนย์บำบัดแต่เพิ่นก็สิตรวจหรือว่าคือเพิ่นเว้าเพิ่นตรวจคือเดี๋ยวนี้แหละเพิ่นฮู้ว่า ยังมีความเครียดความหยังหลายอยู่เนาะ นะอาจสิ เพิ่นอาจสิมียาใช้ยาปัวบางคนก็ดีเช้าหลายอยู่ได้คนในบ้านเฮาก็ ไปหาเพิ่น
จะถูแล้วให้เช้านี่
เพราะว่าตามที่แม่เล่ามานี่ว่าง่ายๆว่าสติสตางค์เราแบบยังครบมานะแบบเราจื้อได้เบิดมาหยังมาหยังเนาะ
แม่ จื้อ
จื้อได้เบิด
บัดจื้อกับบัดเวลาเป็นแล้วบ่จื้อหยัง
โดย
เวลามันขึ้นแล้วบ่จื้อ
อืม
เวลาบ่เป็นกินยาอะไรปกตินี่ เราก็แอนจบเจือ
โดย
ถามมันนั่นถามมันนี่
อืม เนาะ แต่ว่าประมาณนี้แหละเนาะแม่เพิ่นหาข้าวหาน้ำ ไปให้น้องๆมากำลังมาเอาข้าวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกิน เฮ็ดกินนั่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เฮ็ดได้เจ้าเนาะแม่เนาะ
ได้
แต่ว่าลำไห้ลำนานี่เฮ็ดบ่ได้
บ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดเวียงหนักบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่ได้อยู่
ข้าวก็คันเสิร์ฟเต็มหวดคันหวดใหญ่ก็เสิร์ฟเต็มแล้วก็ย่อบ่ได้
ย่อบ่ได้ โอ
คันย่อแล้วก็
้
คันรู้สึกว่าสิหนักๆแล้วก็ปวดแล้วได้
โอ
เว้าขออนุญาตนำ
้แม่นแม่นแม่น
ปวด หลายปีแล้วผ่าตัดก็ได้หอกจักเป็นได้แบบนี้ปวด
โดยโดย อืม โดยโดย เออเออเนาะ จักปีแล้วก็แม่ผ่าตัดนี่
3 ปีปลายแล้ว
อืม
3 ปีปลายแล้ว
เพราะว่าหนึ่งมาก็ร่างกายก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่น
เฒ่าได้แล้วแบบว่าเฮาบ่แข็งแรงแน่
เฒ่าแล้วก็ แข็งแรงแน่แหละ
โดยโดย
ทรุดโทรมแล้วเบิ่ง
สิได้หาเงินหาคำมาก็เนาะจักอันใดสิปัวลูกจักอันใดสิปัวแม่จักอันใดก็ปัวพ่อคือลุงแก้วแล้วก็ยังเป็นความหลันมายัง พี่น้องเอ้ย
บ่เว้าพ่อก็กินยาตลอดคุมื้อนี้ก็อยู่นำยา
โดย
แม่นี่ก็คันขาดยาก็บ่ได้อีกปวดแล้วกินยาแล้วพออยู่
โดยโดย โดย
จักสิปัวบ่ได้ปัวยาครบหมด และอยู่เฮือนนี่เป็นชิปเลยนอนคันมาหมดหมู่แล้วก็นอนเลียนกัน
<laughs> เออก็มาหลายคนแบบเพิ่นขึ้นมานี่เนาะ
<laughs> คันมาหลายคนแม่คันขึ้นมา
จักน้องจอกน้องจ้อยมายังแน่
ของน้องจ้อยเด้อ
ทั้งลูกไผ่ลูกยังแน่บัด
ลูกไผ่แน่ บัด ลูกไผ่ก็ได้ลูก
หมู่คู่ลูกชายอีกบัดนี้เนาะ
หมู่คู่ลูกชายบัดนี้นอนเลียนเต็มหมดเลย
โดยโดย
แล้วแม่แล้วว่าโอ้ยลูกเอ้ยอย่าได้เงินเลยเฮ็ดเรือนชวนแม่ไปอยู่บน ไกลแน่อยู่นี่แหละ
นั่นแหละอดเอาแม่นั่นคือเพื่อนน้องชายล่ะ
เลย
เด้วก็อาจจะได้แบ่งเบาไปทางนั้นนํ
โดย
พอได้อยู่นำกันไปก่อนเนาะอย่างใดก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆอยู่ดีมีแฮงก็ภาพ มีแต่ว่าติดตามกันต่อไปผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็มองเห็นนะก็สิพยายามเฮาก็สิพยายามช่วยหรือว่า
สาธุแล้ว
พยายามถ่ายคลิปลงไปนั่นเถอะผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆคนช่วยกันมันจังได้เนาะ
โดย
เคยหาไปหาเฮ็ดแต่เฮือนให้หมู่ นั่นคือเว้าบ่ได้เพิ่นก็สิเห็นคุณงามความดีของเฮาอยู่ก็มี สิได้เฮือนหลังใหม่
สาธุให้เพิ่นได้
เนาะ
ซอยแม่
โดยโดย
หมด
สบายดีเด้อแม่เด้อโดย
โดยสบายดี
โดย โอเคพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละในคลิปนี้เนาะพอเพียงเองก็สิขอจบลงไปก่อนเพราะว่าทางแม่เพิ่นสิแต่งกับข้าวให้ทางน้องเสือทองเพิ่นมาเอากับข้าวไปแล้วแล้วก็ เราก็สิได้ขอจบคลิปลงก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะได้เวียนเข้ามาทางนี้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องผู้เครื่องพุ่นคือจะคอยเห็นพุ่นแหละทางเรือนของอัน น้องจอยน้องชายละอยู่ทางผู้ กะขวมทงครับสิย่างรับชื่อไปที่กะขวมทงนึงพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีไปทุกคนเนาะ